Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
ด้วยนะครับผมนี่เป็นไวซ่าดิกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนานเป็นเดือนเลยนะไม่รู้ว่ามันจะแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับ ก็อยู่บอลติลัสนะครับ วันนี้นะก็ ลงคลิปล่าสุดก็นั่นแหละบอลติลัสแล้วก็เป็นตอนที่ลูฟี่นิกะเข้ามานะที่ไปเปิดนะที่เปิดไป 2-3 คลิปอะ นิกะ ตอนนี้ก็เป็น EX ใหม่ที่เข้ามานะ ตอนแรกว่าจะสุ่ม S เห็นเขาว่าหนวดขาวก็จะมานะครับในที่สุดหนวดขาวมันก็เป็น EX ทีนะหลังจากที่คนหลายคนเนี่ยร้องขอมานานนานว่าอยากให้หนวดขาวเป็น EX และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงมาพร้อมกับสายใหม่ด้วยนะ เป็นสายสีขาวกับสีดำนะครับผมนะนะ ก็หนวดขาวเป็น สีขาวอะทุกคนคิดว่าสีดำจะเป็นสีอะไรอะสายใหม่อะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นโรเจอร์แหละนะครับ อาจจะเป็นโรเจอร์ร่างใหม่นะเพราะมันเป็นสีขาวนะครับตัวคู่ปรับต้องเป็นสีดำหรืออาจจะเป็นทีสก็ได้นะไม่มีอะไรแน่นอนนะครับโอเคก็วันนี้เราจะมาเปิดหนวดขาวกันนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานอาจจะพูดไม่ค่อยชินนะ อันนี้เป็นบัตรดำใช่ไหมนี่กาชาปกติเราก็เอาสเต็ปเลยนะครับจัดไป รอบแรกจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับไม่ได้ทำคลิปนานพูดไม่ชิน ดูโกฟก่อนนะไม่ใช่โกฟผมจะข้ามนะเพื่อเป็นการรวดเร็วในการเปิด ช่วงนี้ก็ติด Black Clover ด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยเอ้ยโกฟ32ไม่ข้ามไม่ข้ามภูอะไรอย่ามาเจอโอ้ภูแดงได้อยู่ภูแดงได้อยู่แต่ธงดำว่ะสายวิ่งครับผม เป็นสายโล่นะเราจะดูแต่สายโล่นะครับสายวิ่งไม่เอานะไอ้โหจอห์นนี่มาเยอะจังวะ โอเคแฟรงกี้ ปรับ ไม่ใช่นะครับสายโล่ปรับ ต้องเป็นสเน็กแมนนะสายวิ่งครับไม่ใช่บูโซปักมาบาวแมนครับยังไม่ใช่สายหมัดด้วย นะครับผมบาร์กี้ 100% นะอย่างนี้ ดูจากรูปแล้วจากขั้นเซียนวันพีช ได้บาร์กี้มา1ตัวนะเวลอะไรเนี่ยเวลเป็นเวลอะไรวะน่าจะเวล60เอ้ย6ไม่ใช่6 70 60มันเริ่มต้นอยู่แล้ว มาเปิดตี้มาอีกแล้วครับจังหวะนี้ โรบินกับ ตัวนี้ชอปเปอร์ธงแดงกบ32กบ32สวย สวยชาติวัยรุ่น ปูทองโอ้โหเต็มคาราเบลเก็บเวล เปิดมาเป็นหนวดขาวไปจะได้จบจบ จะได้เก็บเพชรไว้ดองตัวอื่นไหมก็ไปเปิด S ต่อ ปรับไปอันนี้น่าจะเป็นตู้ครบรอบ 3.5 ปีป่ะ ผมก็ไม่ค่อยติดตามข่าวสารหรอกนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ปักมาบาวแมนอีกแล้วยังไม่ใช่สเน็กแมนนะเป็นสายหมัดอีกแล้วนะชอปเปอร์นะ ภาควาโนะนะชอปเปอร์ตัวนี้ เป็นเล็บปักมาสายลูกจะเป็นบาวแมนว่ะมันไม่มีสิทธิ์อะที่กราฟนะโอ้ฟูจิโทระผมตรงผมแม่งเหมือนกราฟเลยนะ โอเคไปกันต่อ ที่ราวที่3อ้าวเกิดข้อผิดพลาดแล้วว่าคนรีเยอะเกินนะทุกคน น่าจะแบบคนเล่นเยอะเกินนะครับเอ้ยกล่องสมบัติทองเราไม่เปิดตี้ป่ะ มีโอกาสได้ไหมเนี่ย ถ้าแบบภูทองครบเซตครบ32ภูทองทองทองจะมาวะครบ32อีกแล้วทุกคน รู้สึกว่าจะออก4ดาวบ่อยนะตู้นี้นะภูทองแล้ว ปากมาตัวแรกหนวดขาวยังไม่ใช่ปากมาตัว2หนวดขาวก็ยังไม่ใช่ปากมาตัว3หนวดขาวไม่ใช่ ไม่ใช่หนวดขาวแล้วเป็นตัว ซันจิเลสูตรครับผม ปัดไปปัดไป ปัดไปต่อไปต่อไปต่อยังไม่ใช่หนวดขาวไปต่อยังไม่ใช่หนวดขาวยังไม่ใช่หนวดขาวยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ และก็ไม่มีไปต่อ มา step สุดท้ายนะครับจะได้ตั๋วมาแล้ว1ใบนะครับ ไม่รู้ว่ามันการันตีเท่าไหร่นะ การันตีเท่าไหร่ไม่รู้อะเปิดจนกว่ามันจะการันตีอะ2,000 เพชรอะมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมด ครบ32ได้เป็นภูทองอีกแล้วครับพี่น้องขอคลิปเลยกันเปิดสคริปต์อาจจะไม่มานะครับเป็นยาซบกับอูซบนะเชียมาทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะมึง โอเค เปิดต่อครับ โอ้ยกล่องทองว่ะธงทองปะ ธงแดงครับครบ27ภูทองเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นเข้าสูตรนี่เขาเรียกเข้าแก๊ปนะครับเนี่ยเข้าแก๊ปโอ้ยลูฟี่ทาโร่ ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ ข้ามไวไปหน่อย ขอลุ้นแล้วกันนะเผื่อมามันเข้าแก๊ปปักเข้ามาสายโล่หนวดขาวไม่มีทางได้แน่นอนเป็นชูก้าบับเบิลนะชูก้าบับเบิล ชูก้าบับเบิลนะชูก้าบับเบิลไปต่อไปต่อไม่รอแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะน่าจะได้แค่2ตัวนะ skip เลยหนวดขาวมาตัวท้ายปังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ไปต่อกับ step 3ราว2เฮ้ยจินเบมาครับทุกคน จินเบมาครับลูกเรือคนใหม่กลุ่มหมวกฟางมาพร้อมกับตัวใหม่ของเกม One Piece Bounty Rush หรือเปล่า กบ27ธงดำ แล้วเป็นกบ27ธงดำโอ้โหกูขาวกูไปเลยข้ามเลย กูขาวกูข้ามเลย มา step ที่3ราวที่2โหโซโลเวล100ฮะ อย่าบอกนะวีวีก็100อ่ะออก80มา ราว3 step ที่2 ข้ามไปเลยละกันครบ32ธงทองผู้แดงได้อยู่มีลุ้นมีลุ้นนะ มีลุ้นรอบนี้มีลุ้นไม่ใช่สายวิ่งยังไม่ใช่สิ่งที่ตามหา มันยังไม่ใช่สิ่งที่ข้าตามหาแล้วนี่ก็ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่โรบินนะโรบินวาโน เคยเก่งอยู่นะตอนมาใหม่ๆใช้ได้เลย แล้วผมก็ทำคลิปรีวิวไปด้วยนะตอนนั้นยังเล่นอยู่นิดนึง <laughs> ยังเล่นอยู่นิดนึงก็มา ข้ามไป ไม่ใช่ ยังไม่มียังไม่มียังไม่โผล่ยังไม่โผล่แม้แต่หนวดก็ยังไม่มา ตัวไม่มาไม่ว่าแต่หนวดมาก็มายังไม่มาหนวดมาหนวดมันไม่มา ครบ27ภูทองอีกแล้วครับผมธงแดงเปิดมายังไม่ใช่เปิดมาก็ยังไม่ใช่ตัวที่3ตัวที่4แล้วตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7ตัวที่8ยังไม่ใช่ เฮ้ยโมโมมาไงเนี่ย หลุดเลทเยอะจัด หลุดเลทมาเยอะจัด ยังไม่ใช่ยังไม่มานะครับโมโมมาแทนนะรอบนี้ ไอดีกูเยอะจ้าเหลือเพชรไม่เปิดอีกตัวอื่นบ้าง รีบมาได้ไหมนวลขาวจะถึงบัตรดำปะเนี่ยเพชรกูเนี่ย ขอ skip บ้างปุ๊บยังไม่ใช่จังหวะ skip ครับเขาเรียกจังหวะ skip ออก skip ให้มันออกอะ จังหวะ skip ให้มันออกอะ ปุ๊บ ยังไม่ใช่ ยังไม่มายังไม่มายังไม่ถึงคราว ยังไม่ถึงคราวอย่าบอกนะบัตรดำอีกแล้วอะไม่เอาแล้วนะ บัตรดำบ่อยเกินนะ เปิดตีมาจินเบกแล้ว skip ไม่มา มารอบ step ที่4ราวที่3แล้วไป มาหรือเปล่า ลูฟี่มาตัวเดียวโดดๆเงาๆ ภูแดงได้อยู่แต่ครบ32ครบ32ภูแดงปั๊บปั๊บ skip จ่ายครับ skip บะปั๊บ ปั๊บ โอ้โหสโมเกอร์นี้ฉันเป็นสโมเกอร์นี่นะ ฉันเป็นสโมเกอร์นี่นะยังไม่มาอีกเหรอ นานแท้ว่ะพ่อหนุ่ม ลุงหนวดขาวมาเถอะลุงเฮ้ยทำไมมันได้โคราชเดียวน้อยจุง น้อยปุยมุ้ย จังหวะ skip จ่าย จังหวะ skip จ่าย เขาเรียกจังหวะ skip จ่ายครับ ยังไม่มา บาโทโลมิวคูมะ เพชรกูจะตกไป 2,000 แล้วจาก 3,600 เข้าไปแล้วนะครับเพชรล่อไป600แล้วล่อไป600เพชรแล้วยังไม่มาก็อตเอนิวมาทำไม มาทำไมนี่ก็อตเอนิว มาเป็น sup ไม่ได้ซะด้วยก็อตเอนิว แต่ดีใหม่ก็ใช้ได้อยู่นะพอไปเอาเป็น sup ได้นะครับ จังหวะโซโล่ปั๊บ ยังไม่ใช่ ยังไม่ถึงคราอีกหรือ ยังไม่ถึงคราอีกหรือ หายไป700เพชรนะครับ200แล้วนะครับเฮ้ยมาเปล่ายังไม่ใช่ ยังไม่ถึงครา อีกประมาณน่าจะ 1,400 หรือ 1,500 นี่แหละครับการันตีนะครับบัตรดำ แต่ก็ต้องไปลุ้นอีกว่ามันจะมาหรือเปล่าถ้าจะเอาการันตีก็ประมาณ 2,000 2,800 อะการันตีอะนะครับ คือเพชรกูหมดตัวหมดเนื้อหมดตัว ไปกันต่อ ว่าไปกันต่อ คลิปอึ๊บ ยังไม่ใช่เฮ้ยเอ้ยมึงไม่ใช่แล้ว สีดาวเริ่มไม่ออกแล้วไอตัวสีดาวเริ่มไม่ออกแล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกูว่ามันไม่ใช่แล้ว ฮึบ นามิ ยังไม่ใช่80ใช่ไหมเอานาเวล100ไปแล้วนามิกู ว่าไม่ค่อยได้เล่น100ได้ไงเนี่ยมึงเสนอหน้ามาบ่อยเหรอ ไปต่อไปกันต่อ ยังไม่ถึงคราวอีก เมื่อไหร่นี้อ่ะลุงกูจะคลิปจนกูไม่รู้จะคลิปไงแล้วเกลียดลุ้นแล้วเนี่ย รู้อยู่แล้วเป็น EX เปิด EX มาเยอะ รู้อยู่ว่ามันออกยากแต่ก็ให้ก่อนได้ไหมเนี่ย ครับลุงหนวดขาวพ่อ ซาโบ จินเบ ว่าผมสคริปต์อย่างเดียวแล้วนะคนดู เราจะไม่ลุ้นกันแล้ว รู้สึกว่าเพชรกูจะหมด รู้สึกหนวดขาวลุง ยากแท้ ไม่มาสักทีเพชรกูจะเบิดอยู่แล้วไปกันต่อ รอบที่7แล้วรอบที่7 skip ปุ๊บ ลูฟี่กับโบอามาคู่เลยนะผัวเมีย ไม่ต้องห่วงนะครับผมอวยนะฮะอวยลูฟี่กับโบอานะฮะ ลงเรือเขาเรียกลงเรือลำนี้พ่อไม่ใช่ตัวอะไรวะ ซันจิเวล100แล้วมั้ง80อยู่ ไปกันต่อ คลิป ถ่ายโล่เฮ้ยเฮ้ย พุดดิ้ง แม่มึงจะทำผ้าคลุมสะบัดทำไมผ้าคลุมสะบัดแล้วมึงจะถือไม้ทำไมกูนึกว่าหนวดขาว ใกล้แล้วใกล้การันตีแล้วทุกคนอีก50โล อีก250เพชรจะออกก่อนบัตรดำหรือไม่ กู reset ตู้แป๊บนึงว่ามันไม่ใช่แล้วมันดูดกูแล้ว ว่ามันดูด จังหวะมันดูดผมแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะไม่ใช่นะ การันตี4ดาวด้วยยังไม่การันตีหนวดขาวด้วยนะครับ ไปกันต่อไป คือทุกคนต้องมีเพชรประมาณ 3,000 เพชรอะถึงจะได้ 3,000 กว่าเพชรอะ ถึงจะได้หนวดขาว1ตัวแน่ๆนะถ้าดวงเกลือแบบผมเนี่ยคือเอาบัตรดำ2ใบไปการันตีหนวดขาวอะ มากู reset ตู้ไปแล้วมึงจะออกให้ยัง ฮะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จะออกให้ยัง อีก20โลการันตีและบัตรดำแต่ไม่ใช่การันตีหนวดขาวนะการันตี4ดาวด้วยนะ แต่ก็มีโอกาสหลุด rate มานะครับแต่ต้องดวงถึงอะต้องมีวาสนานิดนึงอะ อ่ะบัตรดำมาแล้ว1ใบ จังหวะไปกันต่อ เฮ้ยเฮียท่อมึงจะดังไปไหน ไปเฮ้ยเดี๋ยวผมไปรับบัตรมาเปิดก่อนเผื่อได้ เผื่อมันจะให้เลย เดี๋ยวมันเข้าไปในตัวอยู่แล้วเอาเข้าไปในตัวอยู่แล้วกาชามา เกลือสุดๆเลยเว้ย หนวดขาวหนวดขาวเอ็ดเวิร์ดนิวเกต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 ไม่น่าได้แล้วผมว่าไม่น่าได้พ่อแล้ว จังหวะกล่องสมบัติมันไม่ใช่สีทองไง ไม่น่าได้พ่อแล้ว ไม่น่าได้พ่อแล้วภูฟ้าด้วย ไม่ใช่แล้วสายมัด โอ้จ็อปเปอร์ มาใหม่นี่ จ็อปเปอร์มาใหม่ มาใหม่นี่จ็อปเปอร์ ตัวนี้จ็อปเปอร์ดูแสดงอัตราการออกซิ ไม่ได้ดู rate เลย 0.53 อ๋อเท่ากันนี่หว่าไม่ได้เพิ่มแต่ดูซิอันนี้มันเพิ่มอัตราไหม เพิ่มเปอร์เซ็นต์ไหมหนวดขาว 0.200% เยอะสุด แต่มึงไม่ออกมึงจะหลุด rate กระจายเลยเหรอ พ่อใหญ่พ่อจะหลุด rate กระจายเลยเหรอ แม่งหลุด rate กระจายเลย มาเดี๋ยวเราไปแบบสปีดโบ๊ทกันครับเผื่อมันจะมานะไว้รอดูแบบ speed เลย จัดแบบ speed ไปเลยทุกคน
君への想いが高鳴って限りなき力生まれる。求めるならばどこまでもこれの絆ぶりが誘い合う。
เอ้ย มาแล้ว EX ใหม่ของเราพ่อใหญ่หนวดขาวไอ้เชี่ยแม่งโคตรเกลือ จังหวะขอต้นคลิปไงว่าเหลือไว้ให้เปิด EX ตัวอื่นสัก1,000แม่งเหลือไว้ให้กูจริง กว่าจะมา หนวดขาว อะไรเนี่ย 2x ตึงๆโล่คู่เลยกู จังหวะใส่สายโล่คู่ไปเลยไปเวล60 EP เหลือเยอะเหลืออะไรวะเนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านอู้กูมีเป็นล้านเลยเนี่ย นี่ไม่ใช่ ID ปั๊มเวลนะไม่ได้ ID โปรเวลนะ แบบอันนี้มัน ID ดองนะครับสุ่มมาได้นะครับแต่ไม่บอกเว็บแล้วกันนะไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับจะเข้าก็เข้าได้แต่นานๆทีลงคลิปนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะ <laughs> โอเค ไหนๆเราก็ได้หนวดขาวกันมาแล้ว EX ตัวใหม่นะครับ Edward Newgate นะครับที่แม่งดูดเพชรกูไปประมาณ 2,000 เพชรนะครับ 2,000 กว่าเพชรนะครับคือแม่งดูดจัดเลยดูดจนเสียวเนี่ยเลียแบบ ดูดจนเสียวเลยนะดูดเยอะเกินพ่อ พ่อก็ดูดลูกเยอะเกินนะโอเคนะก็เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมจนจบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ